แล้ว
ก้อยงัวแซ่บๆครับ
โอ้ยสนุกอีกดีที่
ต้มขม
สูง
ใส่ได้เล่น
อำลำ
ใส่นั่นเลย
ตำหุ่งแซ่บ
กู
ๆเอาเทียมเลยเจียวเพียนะเนี่ย
เป็นเท่เลย
มาครับมากินข้าวน้ำกันครับผม วันนี้ยายนั่งกินข้าวด้วย มาได้ครับเด้อผมแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับ
ฟองเงี้ย
เบิ่งเซียนสนุกครับ ตองสิทธิ์ฉ่อยน่านโอ้ข้าวอีก
ใช่ เนี่ย
บอกกินข้าวแล้วครับมื้อนี้ฮะสงสัยจะกินสนุกนี่แหละมื้อนี้ เอาคุณนะครับสองเซียน
น้องเราสนุก
อ่า
ใช่
เอาเบิ่งเบิ่งเซียนอีกคนนึงอย่างก็อย่างเนี่ยสตีฟบ่ เออ
ติดตาม
<laughs> โอ้ย
โอ้บ่ลงเสือ
ไปครับเราบ่ต้องไปสนใจเขากินสนุกค่ะละ
กินแล้ว
สวย
ยกเขา แม่จ้ะ
มาครับมา มาได้มาได้มาได้
พูดกินไป เลย
โอ้ย เบิดบาทนี่
กินแต่กระโปรงแท้
ผมมาผม
ชมพูลงด
มาไหม
เอาอ่ะ
โอ้บ่ได้ โอ้ยเอากันไว้อยู่
แซ่บอยู่ตำหู ตำหลังที่มันหวานหน่อยนึง
ตามไปส่งโรงพยาบาลนะ
โอ้
เป็นแบบส้มตำ
แซ่บ
โอ้ยบ่ถือเสือว่า มาสิสวยมันลงไหลไปน้ำซิ่งซะแล้ว ตกกันบ่ลงคิดตัว
ำเสียลงเลยโอ้
ลง โอ้บ่ลงเสือ
อ่ะ เอาบนแซ่บเลย
โอ้
นี่ลองเสียดลูกค้านี่มันแบบ
หนูกินป่ะอ่ะ
กี่คนเลยครับ
อืม
แน่มันบ่ได้เสย
กินเลยแต่กล้วยค่ะ
เนี่ยว่าได้ลงเนอะ
ยกไป
ตกกูได้ดำเลยบ่แน่เลย
อ๋อขึ้นมานี้สวยงาม หวาน ทอ ปักโก สวยตรงกันเป๊ะขนาดวายซิปวายยังเลย
ว้าเกือบลงเสย
ว่ามันได้หมูมากินข้าวนำบะ
อืม อืมอืม
อืม ว่ามันได้หมูมากินข้าวนำ เอามา
ใช่
อ๋อมามาล้างมือมากินข้าว
สับไป
อ้าวห้องตะบน
อืม
ไม่อยากกินวังนึงท่าน
หมดว่า ห้องติดอามมันนั่ง
เปิดโต๊ะซุปมากินสิบ่เสียวะ
อืมไปมาเนี่ย ลืม
เข้าห้องน้ำ
นี่
ไปมา
นี่หยัง
ไม่เอ้ย ไม่ เอาป้นครบมาให้แม่เนี่ยลูก ลืม
อ
อื
ื
ม
ม
ถ้าอยากกินน้ำ มาเด้อ ใครจะกินน้ำก็ได้
สวยนะ
มากินน้ำกัน
มันปลูกประเทศบ่ มันมาเถอะ
อาหาร
นั่นนี่ละ
แล้วนะ
ครับ
ขึ้นมานะ
นี่ยังนี่
ไม่อยากเอากล้อง
หนาว มีหมดนะ
บอกกับขอเอาให้แม่หน่อยกว่า ไปแล้วดอกพี่น้องก็กินข้าวนั่งขับเปียกไม่เป็นแต่คนละสตรีนี่ ไอ้ตะกุนมันไปไปเคาะเอาค่อยๆก่อนผูกใส่ชาติน้ำมันเลย
นี่จ้ะ
หมด วางไว้อย่างนั้นละก่อนเคาะอันนี้ มันอยู่ในก้นมันฮะ กัตมาดและผิดเอ้ย
อืม
ชิมดูน้ำต้มนี่แซ่บบ่ แซ่บคือมันนั้นเดี๋ยวบอกผมมาบำคือมัน
โค้งเหรอ
รู้สึกว่ามันนี้น้ำมันหลายกว่าว่ามือนั้นอ่ะ
อืม
ไม่อยากออก พอเลย
มีหมูไปอุ้ยใส่เตาซะก่อนใส่อันเตาแก๊สนะ บ่มีแก๊สบ่
แซ่บๆครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ครบเข้ามาแต่ว่าดิ ฝนตกทั้ง
มันตุกทางเขาบ่ มีหลายกินค่ะ
อืมเราคือนี่ครับ
<laughs> เขาอยู่เอาบุญกิน หน่วยละคำมาเก็บ
มันมีหน่อไม้แกงเนาะ
หามาแกงได้ไหม
อะไรแต่บ่มี
ทำไมสองนอนเนี่ยเดี๋ยว
เอ้ย บอกเกิดเขากลับมา
ไม่ได้
เนาะฮะแม่
ไม่ได้ใครนุชอันขึ้นมาใคร
วันที่สิบหกเด้อ
วันที่สิบหกทำบุญขึ้นมาอีกเด้อ
มาขึ้นมันใหม่
ไป
อะไรนะ
เจ้า
ไป
มันเห็ดกับภาพมาเพิ่มมา ตั้งขับ สารประกอบพระภูมิ วันที่สิบหก จำมือใดเราเขาที่หมอผ้ามาจะมาเบิก มาเบิ่งนะคะ เราจะตั้งตรงใด เลขที่
เขาก็ต้องมาเบิ่งแล้ว
ทาง เอสองเอสาม
ทางทางใหญ่ หันหน้าไปทางไหนทางไหนเขาก็มาเบิ่ง กินเอา
อ่ะ
ป่นกบเขาจะมาเมื่อเช้าเขาก็กินป่นกบนะแซ่บ
อืม
นะมันมาแกงขม มันมาแกงขม มาเมื่อเช้าก็ซัดเอานี่แหละ
อืม
อี
มันไปไปหับมันร้อนบะ
มาแล้วขย่างมา
บะ
เบิ่งบ้านเลยนี่แหละ ปิดห้างเนาะเอาไป
มาเขาจะมานั่งอยู่ กินมะเขียดมากับ มา แต่เมื่อก็จะมา
อ่า โอเคฮะแซ่บ อิ่มแล้วครับ
อืม น้ำบุกมาเอา
ที่บูธหลัง ทางหลังสิ
เหรอ
อืม
อืม
ตำบักหุ่ง หวาน
ย่านกระเทย
มันน่าอาบน้ำ
หวาน
เหี้ย
ปลาแดกบ่นัว
อืม
หลีเนาะ
หวาน
ตำหุ่ง
มันจางปลาแดกจาง
หวานความ
ตำหุ่งโอ้ย
บ่นัว
ไม่ได้บนหัวมันก็แซ่บ
มักแต่มักมัน
ค่อยสวยแซ่บอยู่หมดเดี๋ยวนี้ หักก็ทักตีหวานน้อยนึง
อืมหวานแบบ
ปลาแดกต้องนัวกว่านี้จักหน่อย
เนาะมันหวาน
หวานเนาะ แล้วเรา กินตะกี้เคยไปซื้อแต่ ร้านนี้ มันบ่คืออะไร
มันสุบอกซื้อเอาสุบอกเขา มันจะได้หวาน
มื้อนี้ก็พี่บ้าก็ไปเฮ็ดกับข้าวให้กินมื้อนี้ก็ได้
ให้มันเบิ่ง
อือ อือพี่บ้าย่างมาในเรือน
อืม
ข้อยกำลังเฮ็ดกับข้าวเพิ่นละขอเฮ็ดกับข้าวก็เลยเอ้า ก็เลยเฮ็ดให้ให้ให้เพิ่นเฮ็ดให้กิน
ผีบ้าสิไร
อยู่ในเรือนนั่นล่ะ
บ่
ย่างมา
คนหลงทาง
ย่างมาเมื่อวานเมื่อวานก็ย่างมา
อืม
หิวข้าว
อืม
ทำท่ามาคุยธุระ
คนหลงทาง
ก็เลยฮ้องเขาไปนั่งกินข้าวซะเมื่อวานน่ะก็ได้ มื้อนี้มาอีกตอนเช้านะ
บ่
เพิ่นหิวข้าว กำลังสิเฮ็ดกับข้าวเพิ่นก็เลย ขอเฮ็ดให้กินเพิ่นว่า
เออ
อือก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดเลย
ผีบ้าเสือเอกกับผมจะเอกกับเขา
โอ้เฮ็ดเป็นแท้ๆเก่งแท้ๆอือ
บ่
เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
แซ่บๆครับ นะ กับข้าวหลายอย่างครับ